ครับผมช่างหนูครับเหมือนเดิมครับเจอแล้วครับช่างบ้านๆนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาวิธีการแก้ไขของตู้เย็นประตูที่ปิดไม่ได้ครับผมนี่เป็นยังไงครับมาดูครับของซิงเกอร์ โอ้โหนี่หมายเอี่ยมนะครับไม่เป็นไรแต่ยางยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับการปิด นี่มันปิดได้แค่นี้ครับ เห็นไหมครับนี่มันจะมีรอย ขอบประตู มันโดนอยู่ครับ บ้านใดท่านใดเจอปัญหานี้ครับเจอไหมครับนี่ ปิดไม่ได้นะครับผมดิเดี๋ยวลองมายกดูอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านริมนี้ นะครับผม ให้กล้องจับด้านริมนี้เลยนะครับ ยกเลยครับลองยกสองข้างอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกประตูตกเราปิดเข้าไปก็ปิดได้เลยครับเห็นไหมครับ นี่อย่างนี้ วิธีการแก้ไขก็ เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับครับผมเดี๋ยวผมจะพาทำยังไงครับผมเดี๋ยวเอากุญแจก่อนครับ ต้องใช้ตัวช่วยครับขึ้นด้านบนครับผม นี่ครับ ด้านบนนี้มันจะมีฝาอยู่ นะครับเราก็แกะออกมาเลย นี่ครับฝานี้แกะออกมาแล้วมันจะมีน็อตนี่ครับ ใช้กุญแจเบอร์8ครับผมไขออกมาเอาประตูด้านบนออกไปก่อนนะครับด้านบนเขาไม่มีปัญหาครับผมด้านบนก็ปิดดูดตึ๊บตึ๊บเลยประตูบนไม่ตกเขาเรียกนี่เขาเรียกว่าอาการของตู้เย็นประตูตกนะครับจะเย็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกลียวค่อนข้างจะยาว เดี๋ยวครับเอา สว่านแล้วครับ ไม่งั้นเสียเวลาครับ นี่ครับน็อตยาวขนาดนี้ ถอดทีละชั้นครับผม นะครับเสร็จแล้ว ยกนี้ออกมาครับนี่ยกตัวนี้ออกมาวางไว้ที่เก่า ครับผมแล้วก็ยก ตัวนี้ออกมาครับ ยกมาได้เลยเห็นไหมครับ ด้านบนนี้เขาติดปิดได้สนิทอยู่ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับวางไว้ตรงนี้เลย ระวังนะครับอย่าล้มแตกได้ครับผม นี่ครับตอนแรกก็มานี่ครับโอ้โหมดเข้าเลยครับตัวนี้ครับไขนี้ออก ไขน็อตนี้ออกเลยครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเอาสว่านเลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลานะครับ ผมเชื่อว่าหลายบ้านครับประตูเจอปัญหาแบบนี้แค่ปิดกันก็ปิดดันเดี๋ยวพีทบางทีลืมครับดันแล้วก็ไม่ได้หันหลังดูครับมันเปิดอ้าอยู่อย่างนั้น แต่นี้ผลพวงตามมาคืออะไรครับการกินไฟนะครับมันจะไม่เย็นยกมาเลยครับค่อยๆยกมานะครับ นี่ ยกมาเลยครับ อย่างนี้ อย่างนี้เลยครับ ตัวนี้เขาบอกน้ำกรดเขาไม่ได้ใช้แล้วเอาออกไปเลยครับนี้เดี๋ยวตัดพันมาเทปไปครับซะก่อนเลย ทิ้งมาเนี่ยด้านนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม วิธีการแก้ นี่ครับหาแหวนแหวนนี้เป็นแหวนโตไม่ได้นะครับถ้าโตมันจะติดบ่าประมาณนี้ แล้วก็ดูแกนนี่นะครับเอามาเทียบกับแกนนี้ แกนของมันนี่จะประมาณนี้ ใหญ่ๆมากนะครับเท่ากันเข้ากันได้เลยครับ หนุนสัก2 อันนะครับ อย่าหนุนเยอะนะครับนี่ครับ เอาสัก2 อันแหวนนี้หาได้ง่ายครับผมแต่มันจะเอาแหวนน็อตไม่ได้นะครับแหวนขันน็อตไม่ได้แต่แหวนอย่างเงี้ยตามร้านขายมีขายครับร้านขายแหวน นี่ครับแล้วก็ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ง่ายๆครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมให้กงหมดครับ ประคองเข้าไปนะครับลงแล้วครับ ในเมื่อลงแล้วเราก็ปิดเข้ามา ปิดเข้ามาเลยนะครับ นี่ ปิดมาแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เหมือนเดิม เขาเรียกมายังไงไปอย่างนั้น ครับนี่ ก็ใส่น็อตเข้าไป ใจเย็นสักหน่อยครับ ดันประตูมาหน่อยนะครับ งาน เข้าไปเลย ให้แน่นนะครับ สำคัญผู้ช่วยซะแล้วครับทีนี้ครับแล้วลองปิดดู เห็นว่าล็อกแน่นแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับสบายๆเลย เห็นไหมครับ เนี่ยปัญหาติดไม่มีละเมื่อกี้ดันไม่เข้านะครับ นี่ก็สิลูกนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อยแค่นี้ทีนี้เราประกอบชั้นบนต่อ นี่เลยครับไม่ยากเหมือนกัน ถอดมาไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ ด้านบนนี้เขาไม่มีปัญหา แจ๋วเลยครับ ก็ประกอบเหมือนเดิมเพราะว่าด้านบนเขาปกติอยู่แล้ว ครับไม่ยากครับวิธีแก้ปัญหาถ้าเรารู้ แต่ถ้าไม่รู้มันก็ทำไม่ได้ครับผมก็ไม่รู้แก้ไขยังไงครับ อย่างที่บอกครับคนเราจะรู้ทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ครับ ก็ปิดเหมือนเดิมครับ ตบปากเข้าไปครับผม ครับตรวจเช็คด้านบนอีกครั้งหนึ่งด้านบนไม่เป็นไรครับ นี่ครับด้านบนเขา ชัวร์อยู่แล้วครับผม ดูดีอยู่แล้วครับผม นี่ครับ ด้านล่าง นี่ครับ ปิดนี่เลยครับเห็นไหมครับไม่ติดอะไรแล้วครับ นี่เลย นี่แค่นี้ครับก็แก้ปัญหา ที่ว่าประตูตกประตูปิดไม่ได้ ครับผม ก็ทางหนูขอฝากแค่นี้ครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับไปไหนไปไหนมีแต่ความโชคดีนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่างหนูด้วยนะครับครับผมครับ
จะใครให้ช่างหนูด้วยครับบ๊ายบาย
โอ้โหหลาน ตัวยุ่ง
ด้วย
โอเคแค่นี้นะครับตัดปัญหาแล้ว จบ